ไม่หล่อแต่อร่อย
ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายกันมานานนะครับ ช่วงโควิด ช่วงนี้ระบาดหนักมากเลยครับ วันนี้ทีมงานไม่หล่อแต่อร่อยครับ จะมานำเสนอเมนูครับ ข้าวหน้าเนื้อครับ สูตรญี่ปุ่นเลยครับ แท้ๆเลยเรามาดูวัตถุดิบนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ส่วนของข้าวหน้าเนื้อครับ ก็หลักๆเลยครับ เนื้อออสเตรเลียนะครับ ส่วนใบพายนะครับ มันจะมีมันแทรกครับ เนี่ย แล้วก็มีต้นหอม ไปแล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ หอมใหญ่นี่ขายไม่ได้เลยครับ ผมแล้วก็โซยุ อันนี้จะมีความเค็มน้อยมากตรงนี้นี่ครับ มันมีแบบเค็มมากแล้วเค็มเค็มแบบเค็มแบบน้อยครับ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ขิงนะครับ งาคั่วงาขาวนะครับ แล้วก็ สาหร่ายอบแห้งครับ อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นของซุปซุปมิโซะนะครับ ก็มีก็ ไอปลาโออบแห้งนะครับนี่ขายไม่ได้ครับ สาหร่ายวากาเมะ แล้วก็เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นเนี่ยส่วนนี้เค็มมากครับ ใส่เยอะไม่ได้ แล้วก็เต้าหู้ขาวนะครับเต้าหู้ไข่ก็ได้ถ้าไม่มีเต้าหู้ขาวครับ อ่า ที่เป็นซอสผัดก็มี เครื่องนะครับ ก็มีไอ้สาเกนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มิรินนะครับ มิรินตัวนี้มันจะออกหวานๆหน่อย เรามาลงมือทำเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องเตรียมหอมนี่ก่อนครับ ทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ช่วง เนี่ย ล็อกดาวน์นะครับทำกินได้เลยครับที่หอที่บ้านนะครับ ก็เซตนี้ก็น่าจะประมาณ เต็มเต็มที่ก็ น่าจะประมาณ สองร้อยกว่าบาทครับเนี่ย หั่นเฉลียงก็ได้หั่นที่เฉียงก็ได้ครับหั่นนี้ก็ได้ครับ หอมครับแล้วแต่ใครชอบแบบไหน เราลงมือผัดเลยครับ เมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่ ไม่อยากออกไปไหนนะครับ ช่วง ล็อกดาวน์นะครับ ทำกิน ที่หอที่บ้านนะครับ สบาย ไม่ต้องไป กลัวโควิดติดนะครับ กระทะร้อนนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึงครับ ขิงต้องสับนะครับให้ละเอียดเลยนะ บางสูตรก็แล้วแต่ครับไม่ใส่ขิงแต่สูตร ของทีมงานต้องใส่ครับ ผัดให้หอมพอ พอ ต้องเหลืองครับ ไฟไม่ต้องแรงครับไฟปานกลางครับ เนื้อส่วนใบพายจะมีมันแทรกแบบนี้ครับ มีมันแทรก สำหรับคนไม่กินเนื้อก็หมูครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวทำให้ดู มีหมู แล้วก็ใส่เลยครับ เนื้อสไลด์บางๆ พอไหมแค่นี้ นี่ก็น่าจะเยอะแล้วครับนะ สูตรนี้เป็นสูตรไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่ใครชอบ ชอบเค็มชอบ เค็มนิดหวานนิดหน่อย แล้วก็ใส่นี่ ใส่นี่ก่อนครับ มิรินครับน้ำส้มสายชู อันนี้มันอันนี้หวานนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็สาเกครับ แอลกอฮอล์เท่าไหร่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้
สิบสี่ครับ
สิบสี่ ผัดให้ แอลกอฮอล์ระเหยนะครับ ระเหยนิดนึง คน ไม่กินเนื้ออยากกินเลยเนี่ย <laughs> โซยุนะครับประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ ก็น้ำตาลก็ประมาณเท่ากันนะครับ ใส่น้ำเปล่านะครับ ได้เลยครับนี่ก็เคี่ยวไปสักพักครับ นี่ใส่หอมญี่ปุ่นครับ นี่ผมให้แบบนี้ แต่เนื้อนี่มันนุ่มจริง โอเคได้นะ ปิดไฟครับ โคตรหอมอ่ะ เดี๋ยวให้กล้องมีกลิ่นนะ ไก่เยิ้มๆ สุดยอดน่ากินมาก โอเคครับเราทำข้าวหน้าเนื้อเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำซุปมิโซะเพื่อกินคู่กับ นี่ครับข้าวหน้าเนื้อนะครับ ก็ อันดับแรกครับจุดเตาก่อน น้ำซุปก็มีน้ำเปล่านะครับ ซุปมิโซะง่ายๆมากครับ ถ้าใครไม่สะดวกก็ซื้อสำเร็จก็มีตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แต่นี่ผมจะทำให้ดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างครับ มีแค่ไม่กี่อย่างนะครับ เต้าเจี้ยวสาหร่ายวากาเมะ ปลาโออบแห้งนะครับแล้วก็เต้าหู้ แค่นี้ครับ รอให้น้ำเดือดครับเราใส่ ใส่เต้าเจี้ยวครับ มันเป็น ของคู่กันครับต้องกินคู่กัน สไตล์อาหารญี่ปุ่นต้องเป็นอย่างนี้ครับเป็นเป็นชุดเซตเขา แต่เคยผมเคยไปกินครับที่ญี่ปุ่นเค็มมาก ซุป <laughs> โคตรเค็ม เค็มจริง ต้นตลาดเขาแท้ๆ แต่ของผมจะแอบใส่นิดนึงนะซอสแม็กกิ้งนะนิดนึง ใส่ ส่วนผมผมแอบใส่นิดนึงซอสปรุงรสครับ อุ้ย พอจะพอได้อยู่ได้อยู่ ปลาโออบแห้งครับ เพื่อเพิ่มความหอม สาหร่ายวากาเมะ ครับง่ายๆครับนี่ครับ ซุปมิโซะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับซุปมิโซะ กินคู่นะครับเป็นอาหารเซต ข้าวหน้าเนื้อวากิวครับ เนื้อออสเตรเลียด้วยครับเนี่ย ส่วนใบพาย มันจะมีมันแทรกครับ เวลาเคี้ยวไปมันจะมันมันหนึบๆโอเคนะครับ เสร็จนะครับสำหรับเมนูนี้ครับ ข้าวหน้าเนื้อครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่เข้าใจครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ เขียนมาเลยครับว่าเอออันไหนทำยังไงส่วนผสมอะไร จะบอกทุกอย่างนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ยังดูนะครับ ดูคลิปผมครับ คือช่องเล็กๆครับ ขอ เอ่อฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ว่างๆหน่อย เพราะว่า เนี่ย ช่วงโควิดก็ จะ ทีมงานจะนำ หาเมนูที่ว่าง่ายๆครับ สไตล์แบบเนี้ย ให้ที่ให้ เอฟ ซี ได้ได้ดูแล้วก็ลองทำตาม ดูดูแบบว่าทำไม่ถึงสิบนาทีครับ เรียบร้อยครับได้กินเลยเรียบร้อย รสชาติ เหมือนในในร้านเลยครับ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับเมนูนี้ครับข้าวหน้าเนื้อครับ ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ ขอบคุณมากครับ